โอ้
เอาแกะเสื้อสองอันเลยกันจีจับอ่ะ
ใส่ยาสลบมันยังบ่เห็นฮอดหูฮอดเลย
บ่ได้
โอ้มันจิถ่ายได้
ฮอด
เอากู้เอาไปเก็บคุณก่อน
ฮอดพอเข้ายังถ่ายมันขุดออกมา
เอากู้ไปเก็บคุณก่อนบ่
โอ้โหหอมนี่ไม่ได้ค่อยจะไปขวดได้อะ
ผมบ่ได้คำสายทมทมทม
มันโตหยังล่ะนี่สิว่า
ต่อสร้าง
โอ้สร้างนี่มันแม่นซื้อยาสลบมันจะว่าบ่เห็นฮอดหูมัน
อยู่ทั้งอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม้อันมือเมื่อกี้มาเขี่ยนี่ดู
เดี๋ยวนะ
มาแก้วเอามาเบื้องซ้ายมาดู
ไอ้ดึงแฟน สั่นเลยนะ
อาจารย์ไปไหนลูกอาจารย์ตายไปไหนลูก
สู้เก็บไว้หมดได้มื้ออื่นสิบ่จะ โอ้โธ่ ซื้อยาสลบเองแท้
เอาไหมเคนตามมานะ
เดี๋ยวมัน
คำสายเจาะมันคันบ่มาสมป่าคือเก่าเลยเด้ เจาะเจาะเจาะมันก่อน
โอ้ เฮ็ดเป็นยังไง
โอ้โหโอ้มันแสบตาไปจูดแห้งแท้
มา
มาอยู่
โอ้โหเอาไหม
ฮะ
ต่อมาอยู่
มาวะ
สายฟ้าทุ่มมีเจอหัวแท้นี่
จกเอาอยู่ผ้ากูน่ะคำสาย ให้ก็
โอ้ยบ่เป็นจักต้อยเจ้าเอ้ยพี่น้องเอ้ย
บูเวหมด
มึงได้อย่าเอาขากูได้สุเว้ย
โอ้ย
ป้ายาสลบมันยังพิลึกเลย
ได้ต่อเลย
ฮะ เป็นบ่คำสาย หู ใหญ่บ่นี้วะ
โอ้เกิน
เอาก่อนเอาก่อน เจ้าก็ไม่เจ้าหน้าคำสายกูนะ
สแกตัวเหยียบนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออลายขาดแล้ว
โอ้ยเอาเมียนเอาลูกมันออกมามี่
ยืนเลย
น้อย
หีบเก็บได้สุเว้ย
เดี๋ยวมี
ไว้อย่างนี้บ่ได้ด้วยสิกูก็อย่ายอมนะ
เก็บไว้อันนี้
มีดยาวเจ้าเอามามีด
โอ้เอาตัวลูก
เอามาแล้วมีดอ่ะ
ตลอดนี้นะ
มาแล้วมา
ฮะ
แต่มัน
โอ้ตะลุมหล่นมัน
บ่ได้คำสายฟ้าก่อน
พอหยุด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 
หยุดมันฟื้นหัวหน่อย
นี่
โอ้
ไปพี่นะเราจะไปพี่นะ
ต้นไปทางเด้อ
ปันอู้
ไปทางพี่นะสุดพี่
เฮ้ยเอาไปเลี้ยงเลย
ซ้ำพาเข้าพี่ลงมาโตนี่นะ
อยู่กันพอเข้าน้อยเดียว ชอสร้างน้อย
เดี๋ยวเขาจะฟังงามๆให้เลยโอ้นี่
น้อยน้อยอย่าไปวางด้วยมันเขาออกมามันก็หล่นที่เก่า ไฟฟ้าเสียสาม
เก้า
น้อยน้อย
โอ้ฟ้าน้อยอันนี้นะ
ไม่ไม่
เอามา
วางนี่
สักคู่น้ำกินเลย
ปล่อยให้เลย
มีว่าจากแม่ว่าอ่อนฟ้านำ
เอาไปหน่อยโต๊ะ
บอกพี่ลี่บอกคำสาย
แม่เดี๋ยว
สำนี้เลยต่อ
เดี๋ยวมันมาเอาเบิดแห่มันอยู่ได้
อันนี้ไง
โอ้เสียหมดจ้ะเว้ยอันนั้นน่ะ
เนาะ ยังกินมา อืม เอาพี่
จะห้อยเลย
อืม
สัตว์ลาด
เด็กลวด
สัตว์ลาด ขาสัตว์ลาด เข้ามา
เอาไปตึม
เอามานี่โหลนึงเลยนะ น้อยตกอยู่นี่มันวี่วี่วี่ขึ้นนี่เลย
โอ้ สำดงนี่เหรออันนี้นะ
ฉันไปเห็นอยู่ป่าไอ้บอกว่าเลยล้มเลยตายไป พี่เลย
โอ้หนักเลยไป
ฮะ
หนักเลยนี่อ่ะโอ้จวมทางนี้เถอะดู
เอาไปเอาตัวลูกเอา
ผมไม่กล้าโจมเนาะ
เอาไป
โอ้ไปเอาลงที่ดินหมด
จวมดู มา โอ้คักมาเนี่ย
เขาว่าแล้วออกหมดบ่เขาว่าแล้วต่อนะ
เอาตัวขาวมันก่อน
เอาไปเอาตัวข่าวไหมน้อย
อันนี้ขัดเต็มแม่นี่
ว่ามันคงเคียงไอ้ไปไหนรู้นี่มันยังสุดมือฮะอันนี้อันนี้เราถอดหมดเลยนะเจอป่ะเจอป่ะ
เอาไป
หักหักคำสายหัก
หักละหักละ
เอาไป
เก็บมันนั้นน้อยเอาเสือนั่นเลย
เก็บรูปรูปลงกันดูอันนี้นะ
กูมัน
รูปลงกันนี่ได้จิบเบิ่งฮะ
อันนี้จะไปล้างอะโล
เอ้ยเก็บสหายพอ
ตัวดินยามนี่มาน่ะ ตัวแค่ก็ยังมาอ่ะ
ยังเดี๋ยวเด้อหอกโคมันเอามาให้เดี๋ยวดู กูก็เรื่องหอกโคมัน โอ้นี่ส่งซ้อนได้อันนี้นะอะไร
ฮะ
หรือไปส่งชั้นแบบนี้
ไม่ได้เลยมัน
มันได้เทียนสองแสนนะ ฮะ อืม
โอ้ยอย่าเจ็บละเอียดเลยแม่
มันหูเยอะแห้งนะนี่ จะตากระพากมันพร้อมแม่ข่อย
เอ้า คำสายนี่มันจะเอาออกเป็นบิงมา
ก็จังว่าเนี่ยมันเอ็ดเป็นอันนั้นน่ะ
เฮ้ย ไม่เดี๋ยวเลย
เฮ็ดซ้อนเดียวน่ะ เขาก็ยอมได้ไปเลย
ซ้อนเดียวมันจะมุ่นได้นี่
เก็บได้จากแค่เหลือเบอร์สาวจ้ะ
ได้เป็นบิงเนาะ
เป็นบิงเท่านั้นแหละนี่
ตายตายเอาหน้ายัง
โอ้เจ้าจะไปเสียบลงเคียงขาดหมดเลยนะ
มา
โทษหมดเลย
เดี๋ยวดู ขุดขุดเอาลงบ่เดี๋ยวบ่
เออ
เนาะมันง่าย
จุนี่เก็บแม่นี่ก็มัน แนวเลย
ดองเจ้าเมืองงั้นคักบ่
มันได้สองคู่เนาะต้องได้สองคู่น้ำสี่แหละแม่มันนี่
ไป
นี่แต่นี่ไอ้ขาสั้น
เจ็ดแล้วเลย
ก็จะเอาฟ้ามาลงเลย
พงมันผู้น้อยเข้าไปนอนนี่แหละผู้เยอะคือน้อยนอนได้นะเนาะโอ้เนาะ
โอ้
เจ้า
จะไปยื้อซาแท้
อันนี้ตัวอ่อน
เจ้าเจ็ดแล้วเลยคำสายแบบนี้
ที่ไว้นี่สุดหนึ่งก็งงเงียบเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังแม่อยู่ป่าหันมืออื่นน่ะ อู้อันนี้นี่
แม่อยู่ป่าหลายแฮะ
บ่ธรรมดาเอาน้อย
แล้วมันมีไม้อยู่ที่เหรอ
แม่นอนป่านะ
แม่มันถมนี่มันก็จะคืนมาวะบ่คืนแล้วติเนาะ
คืนเฮ
โอ้มันก็บ้วนมาแล้ว
มีสุดถมไปเลย
ขวดไปเลยเนี่ย
พวกถมนี่พอเองนะ
ผมลายนี่
โอ้หักมาอย่าง
เนี่ยว่าแล้ว
ดูมันมันมันเบะซ้อนน่ะ
มันซ้อนมา ซ้อนก็เอาเอาด้านนึงออกก่อน
ขวดลงให้ตัว
ดึงเลยคำสาย โอ้มันเป็นสองฟ้าซ้อนเนาะ
ส่งไฟซ้อน
เอาไม่โลกใช่ไหม
เอาอันลบลบลงดู
โอ้เอาเอาตัวข่าวมานี่นี่
ตุลุตุลุเข้าตัว
เอาตัวข่าวก่อนไหม
รุ่นมานี่
ตัวเข้าตัวเข้าโอ้ยตกตกให้นะหัก
ใจเย็นโอ้ยบ่ฟื้นง่ายหรอก
โอ้ยพุ่น
ตัวข่าวเนี่ยปลาลงขี้โตมี
เว้ยพวกนี้ไอ้พลเมืองเสียหมดนี่
หักเบิด
ฟื้นมาบ่พอเป็นบ่
มามาเนี่ย
โอ้อันนี้มันโถหลายออกหลายก้อน อันนี้หาก
อันนี้เป็นเอาตัวอัน
สร้างอันนี้คำสายเพราะฉะนั้น
แม่นี่มาสื่อนี่
มันน่าก็สร้างแล้วนั่นน่ะ
อืม
ความจริงมันตัวนั้นมาแล้ว
นั้นจุดเห็นว่ามันจะเป็นนี่ด้วยนี่เลย
จุดไว้
ไว้
จุดไว้เห็น
เอาเอา นี่ป้า
ไม่ได้ค่อยว่านะ
มันเป็นสองฟ้าซ้อนน่ะ
มันซ้อนเดียวไปนี้นะคอยผมจะเอา
พอเดี๋ยวนี้ส่งอีกเดือนไป
นี่
เนี่ยตายค่ะเข้าไอ้บ่เข้าเลย สบายเหยียบไม่ถึงตีนเจ้าคุณเอาไหม
โอ้บ่ได้
คืนไว้
โอ้ผู้ถ่ายทำนี่ก็ได้เนาะบ่ได้ยินเสียงเว้าเสียงว่าเลย
โอ้ยคันสิเว้าเขาสิยะนำบ่
สาวเมืองผาไซเอ้ย
เอ็ดมิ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 ดอะเหรอ โอ้ยอย่ามันอ่อนสอนพี่น้องเอ้ย
บ่ได้
เป็นเอาเลยเออแกะเทงแม่คำสาย
อืมกินลงก็จะเคน
เออฮันแหละมันคาแหละนี่
อ้าวเอาไปน้อย
โอ้ตาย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 
อันนี้ก็นะ
ฟ้าเลยก็
เมื่อเอามานี่ดู
สำดง
บ่มา
โอ้ไปเอาอันตัวลูกฟ้าเกี้ยงหันมีใจเย็นไหมเจ้าน่ะ
เอาสิฮ้อนเด้
โอ้มันบ่ฟื้นง่ายดอก
บ่ฟื้น
เจออันยาสลบ
การมา
สามร้อยซีซีพุ่นน่ะ ฉีดเข้านี่น่ะ
ไอ้นี่ฮั่นไอ้ต่อเมื่อกี้
ต้มเบิดไอ้นี่คำสั่ง
นี่นี่
เออต่อเมื่อกี้แหละ
ต่อฟ้าเมื่อกี้
ผ้าเมื่อกี้นะ
อ้าวแม่ตัว
ตัวฟ้ามากิน
อ๋อแล้วมันเป็นฝ้าเดียวที่อันนี้จ้ะฝ้าเดียวแล้วมันหักเด้
เออ เอาลงกู้เลย
มันยาว
ฟ้าเดียว
มันได้คนไหนแม่
อย่าแค่เด้ อันเอาเสื้อคอ
โอ้ตายตายตาย
เคนนี่จากแม่เด้
ห่วยห่วยห่วยกูจุกกองแล้วจะเอาเขี่ยสิได้สิตา
นี่เนี่ยอยู่ไม้ก็มีเนี่ยไม้เปะนะ
อ๋อมาจับขาโซ่ก่อน
อันพวกนี้อันพวกสมปลอมล้าเนี่ยพวกเอาเลย
เอาอย่างดู
มาไป มา
เอาหน่อยแม่แก่จังนั้นมันออกมาเสียศพมันจังหน่อย
นี่วะ
โมเมละ
เมื่อละแก้ว
ยังคิดได้เคเม อันแถวป่าจีนเนี่ย มันคืนมานี่
เคน คนดีเด้
ยาสลบ
เก็บแม่หน่อย
อันเจ้าบ่หมออันนี้บ่อยู่มัน
เอาสิ
พวกมาให้กูนี่
มาบ่ เออฟ้านี่พี่มานะ
นี่เป็น
เก็บตัวลูกมานี่ที่มานะ
ออกมาดูอันนี้นะเป็นอะไร
โอ้อันอยู่กวางนั่น
เอาเขียนเลย
โอ้ลูกมันหล่นลายที่มั้ย
เดี๋ยว
บ่มัน
ทั้งหล่นทั้งเหยียบไปเลยครับเขาอีกนะ
มันนักลง
เราฮ้อนก็เหี่ยออก
เอาไป
เอ็ดซ้ายที่ได้
ค่อยๆคำใส่บ่คืออยู่ค่ายนะเฮามืออันนี้มันคือมืออยู่ค่ายนะ
เอออยู่ภายมือนั่นแล้ว
ส่งมือท่าน
สลบ
เขาเอาแล้วเขาบอกเก็บเนี่ย เอาไปกินดิ
เห็นหู
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้อันนี้
เป็นอะไรอันนี้นะข่าวสลัดบ่
โอ้ไฟไหม้
พอได้สำนี้
เบิ่งเบิ่ง
ปันพี่น้องกินผู้ละตัวสองตัวสิแหละ ผู้ละแม่สองแม่ไป
มันกลายเกียร์ ก็สีขาวนี่แหละ
โอ้ยเก็บเสื้อองมือกูห้าแม่งเลย
โอ้
โอ้ไปทุ่มนี่คำสาย
อย่าไปถมนี่เตะมดอันถมละ
เกี่ยว
เขียบมันเตะมดตัวสีขาวนี่
เอาเอาก่อนซะน้องหลาย
บ่ฟื้นนะคำสาย
โอ้ย
<laughs> ยังเก่งเอ็ดปีนี่งอกงอกงอกนั่น
ฟื้นแล้วเอาบ่ทันเลย
ถ้ามันฟื้นมา
สมควร
เกี่ยว มึงมารับผิดชอบเก็บตัวนี่นะ
กี้แม่เก็บอยู่กี้แม่บาห้านั่นก็ได้มันถือตีนกูล่าเลย
ไอ้แม่
อืมปรุงเดี๋ยวบอก
คงไปเลยสุดท้ายไปตายเลยศพมือให้
มันจะคุ้งเลยตู้
โอ้บานี่
อ๋อ
บ่ญาติให้ญาว่าลูกคนพ่อคนแม่นี่
เป็นน้ำน้อยแห้งเนาะ
เอาเอามาน้ำมาอีกดู
โอ้แม่นั่นเก็บแม่อันขาวๆน้อยเยอะๆนะ
เจ้าเก่าเท่าไม่ขาวนะ
ไม่ขาสั้นเสร็จแล้วเด้เนี่ย
แต่ก็ไม่ดำแล้วอย่าซะ
โอ้ยขาสั่นแล้วได้เอ็ดไวเด้
มาว่ะ โอ้คักอยู่คำสาย ค่อยละมึก
อู้พงมาหน้าเฮานั่งเบ็ดหัวเลย
อย่าคิดกินแหน่งนะคำสายกันจูดมันเขาโว้กูเจ็ดนั่นเลย
โอ้อันนี้นี่
กินเลยแต่ได้กินทั้งหมด
ลึกรั่วแล้วเนี่ย
โอ้ตัวลูกขาวๆอย่าไปเตะนี่จับกันนี่
เป็นอะไรอันนี้สัมภาษณ์มึงดู เรื่องข่าวสลัดบ่ หักแล้วนี่นะหักออกเลยแม่ตัวหักนะเอาหักออกกันไหม
โอ้ติดมือกัน เลือดออกเลย
เฮ้ย
โอ้
เอาไหม
ไฟไหม้เบิดอันนี้นะ
เออไม่คือปะหูนี่นะ
หมดรวดตัวนี้
ลวดแหละ ลวดเด้
แม่มันจะผือเป็นพันเนี่ย
แม่มันนี่
โอ้ยบอกกินเตะฟาดคุณบ่นี่
นี่ว่า หมดแล้ว
ไปเล่นน้ำจ้ะ
จะบอกออกมา
มือแทงเข้าไปคำสาย
โอ้มาท่านเนาะ
เออมือนั่นแหละ
อีบ้ามันเบี่ยง
คนนั่งเวทหัวไปเดียว
บ่ได้ดินจะยุบไปนี่ไอ้เพลงนี่นะ
อะไร
ใช่
ฮะ
โอเค
ไม่นะ
ตัวนี้แล้วก็จะหัวนี่อันนี้ดำลูกกะละ ดึงแดง มาช่วยได้แต่เท่าเลยจากเดือน
โอ้ยุบลงละได้สองเดือนปลายดิ
อย่ามัน
คนละซ้าย
เนี่ย
โอ้อันนี้ข่าวสลาดเลย มา
ถ้าเป็นลวดลาย หัวจนเตะจนไหลนี่อินซอยเอาอ่อนก็ได้
โอ้ว่าเนี่ยคู่แม่มันจะได้สองคู่น้ำสีแม่มัน
ตายตาย ล่าบนลวดกับที่ลวดนี่ค่ะเดือนสิบเอ็ดที่
ดอกพังออก คันย่านมันกวนเด็กน้อยนะจังมาเอ็ดนี่นะ ย่านสู่เจ้าอยู่เนี่ยเนี่ย
โอ้ขัน โดนไปห้างอยู่เนี่ย
จะน้อยเป็นน้ำจุนี่นี่ ไม่จะหับกรรมหับเวรล่าเลย
ก็ว่าก็มีแต่ว่า
เชี่ยวมาจูดให้แดก
มันดำก็มีแต่ว่าด้านเท่าฟังก็บอก มายืนอยู่นี่ก็ห้ามอัน เบิดเลย
ของแท้
ของแท้ละไปไว้ของแท้ละ ส่งเขาหลีมึง
แล้วก็อัน
ก็ต่อ
เอา
น้อยอันนี้
ยังไม่เว้ย
อุ้ยน้อย เก็บเอา
เก็บเขาเลยวะ
โอ้โหไปสกิ
เก็บเอาเลยจะเป็นเลย
เนื้อป่าให้เลยนะเนาะ
เออปลาละ แต่เอาคุดๆเอาแม่มันซะได้
แม่มันเอาโอ้มันก็ได้แม่มันนะ
สร้างเอ็ดสร้างสร้างเทตัวนี้นะ
คู่ที่สองแล้วเกี่ยวนี่
เอาลูกไปจับ
ลงตื้อลงตื้อยามันหรอก
เอออย่ามัน
โยแตะมืดเลยน้อยไอ้นั่นเนี่ย
เอาเอานี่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 
เป็นพวกมาไว้บูเอาเสื้อเนี่ยนึ่ง
น้อยมาเก็บแม่แม่ข่าวนี่นะ
ไป โยพุ่นเขาจะวนวายเขา จ้าหลายอยู่นี่มันด้านเก็บได้
สั่งว่า
เออคนรักคนอยู่นะ คนจ้าหนีก่อน
น้อยมาเก็บเอาแม่ข่าวนี่นะ
อาหารมันนี้ไปกันไหม
โอ้โหนะบื้อนะ
อันนี้ครับอัดไว้ก่อน ตกแต่งความงามให้มันจะไหม
เก็บเอา กินพูละโตสองโตแล้วเนาะ หางน้อยแบบนี้นะ
มันน้อยแล้วตี
อ่าโอ้ไง
เปิดมานี่นะคะ
นะ
อีกอันนี้
หางน้อยกินพูละโตสองโตละ
โอ้
โอ้คำมันมาเหมือนเนาะ
เว้าเมิดอันเดียว
เว้นหักมาเย็นหักไหม นี่ฮะว่าแล้วหัก
ให้มันยุบลงฮะนะ
โลนึงเท่าไหร่ต่อนี่
โลนึงก็สิสิบขีดนี่ละบ่
<laughs> โลนึงจะผ่านเนี่ย
อ้าวจบบาดนี้ กิน กิน ปานปาร์ตี้แล้วเนี่ยบัดนี้น้อยนึ่งใส่